สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ก็มา พบ <coughs> เจอกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีรายการ พระมาใหม่อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ว่ามีรายการไหนยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้เรียกว่าเหรียญหน้าดุนะครับ เหรียญหน้าดุเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับ มีคนโดนยิงนะครับ นะเข้ากลางแสกหน้า แต่ไปฟื้นที่โรงพยาบาลนะครับ ไม่ตาย นะครับ เต็มๆหน้ากลางแสกหน้า ตามที่ได้ลงข่าวนะครับ นี่ครับเลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้ รุ่นนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ หายากมากๆนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยๆเลย นะครับ <coughs> แดงๆ
เอาตรงๆเมย์เพิ่งมารู้จักกับพี่คนหนึ่งซึ่งเมย์เซ็นรับภาระหนี้ไปแล้วแต่มันก็จะผ่อน แต่ผ่อนแล้วแล้วก็คุยว่า
นี่นะครับ
ผ่อนแล้วมันก็ตกแบบนั้นเนาะพี่เขาก็บอกว่ายื่นแบบสองปีว่าเราไม่มีรายได้อย่างเงี้ยคือเขาออกจากความหมดเลยแล้วทีนี้หลังจากนี้ไปก็แบบว่า ไม่มีรายได้แล้วเอาไปเซ็นชื่อคนอื่นแล้วก็ค่อยมา
นะครับ ช่วงแรงๆขึ้นที่สองสามพันนะครับ ช่วงแรงๆตอนนี้อ่ะ ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่า มาไม่แพงก็ไปไม่แพงนะครับโอนห้าร้อยไปทางหกร้อยนะครับ <coughs> มาก่อนได้ก่อนนะครับโอนห้าร้อยไปทางหกร้อยนะครับเหรียญมีประสบการณ์นะครับ นี่นะครับเหรียญหน้าดุหลวงปู่หงนะครับ นานๆจะพบเจอนะครับ นี่ สวยๆเลย นะ แล้วก็มารุ่น รุ่นนี้ก็ประสบการณ์เยอะแยะเหมือนกันนะครับ เจริญพรนะครับนี่
แล้วพอโอนให้
หลังยันเกาะเพชรนะครับนะ พี่ๆหลายท่านนะครับถามหานะครับ วันนี้มาแล้วนะครับมาแล้วได้มาแล้วนะครับ มีพี่ๆหลายท่านสนใจนะครับสอบถามมา ได้มาไหมได้มาไหมบอกเนี่ยได้มาแล้วนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะว่ามีท่านไหนยังไงบ้างก็เอาเป็นว่า ใครเจอใครมาก่อนก็ได้ไปก่อนนะครับ นี่นะครับ จุดตายก็เหมือนเดิมนี่ครับ หูเหรียญใช่ไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยดูง่ายๆนะครับ ต่อโค้ด ตรงนี้ อ่ะ นี่นะครับ <coughs> นี่ โอนสี่ร้อยไปทางห้าร้อยครับอ่ะ โอนสี่ร้อยไปทางห้าร้อยนะครับเหรียญนี้ มาก่อนได้ก่อนนะครับปู่หงมีสองเหรียญนะครับ แล้วมาดูนี่นะครับ โดยส่วนตัวผมนี่ครับ ผมมองว่าหลวงพ่อเดิมนะ นี่นะครับ สิงห์หน้าโบสถ์นะครับ ผมมองว่าเป็นหลวงพ่อเดิม เก่ากึกเลยครับนี่เห็นไหมครับ นี่ แกะมือนะแบบสมัยก่อน นี่ครับดูงา งาอย่างเก่าครับเนี่ย <coughs> นี่นะครับ นี่นะ สุดๆนี่ นะครับสุดๆ เนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นหลวงพ่อเดิมนะจะเป็นหลวงพ่อกัน ไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้ นะ แต่ก็อย่างว่านะครับเครื่องรางมัน มันพิสูจน์ทราบกันยากแต่ว่าดูจากความเก่า ความเก่านะครับสินความเก่า นะ ต้องเป็นหลวงพ่อเดิมนะผมดูเป็นหลวงพ่อเดิมนะส่วนใครจะดูเป็นหลวงพ่อกันก็ เนาะสุดแถวสุดแล้วแต่นะครับแต่ผมดูเป็นหลวงพ่อเดิมนะ นะ สี่พันห้าร้อยนะครับโอนสี่พันห้า ไปทางสี่พันแปด ดูง่ายๆนะครับ หลวงปู่ทวด ออกวัดพระโคนะครับ พิมพ์กรรมการเล็กพิมพ์นี้จะไม่ค่อยพบเจอนะครับ นานๆจะเจอนะครับ ที่สำคัญยังสมบูรณ์นะครับ ยังสมบูรณ์ไม่มี แตกไม่มีหักไม่มีบิ่นนะครับนี่นะครับ ท่านใดไม่เคยเห็นก็เนี่ยดูไปด้วยกัน นี่ดูง่ายๆนะครับเป็นพระที่ นะฟอร์มสวยแชมป์เลยนะ นี่ หาเก้าเจ็ดไม่ได้เอา พระโคนะครับไปใช้แทน นะ พุทธคุณเหมือนกันนะอาจารย์ทิมเสก นะครับมวลสารเดียวกันนะครับ นี่ นี่นะครับให้ดู นี่ โอ้โห สุดๆนี่ <coughs> โอนห้าพันนะครับโอนห้าพันปลายทางห้าพันห้า นะ แต่ก่อนช่วงแรงๆก็หลักหมื่นนะครับหมื่นนะครับหลักหมื่น นี่ นะครับ นี่ นางพญานะครับนางพญาหลวงปู่โต๊ะ นะครับนี่ครับติดหน้ามีตานะครับ เนี่ยสภาพถือว่าสวยนะครับติดมีหน้ามีตานะครับ นี่ ดูง่ายๆ ปีสองสี่กว่าๆนะครับ เป็นพระยุคต้นๆของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ให้ดูกันอย่างนี้เลย เนาะ ช่วง แรงๆก็สามสี่พันนะครับ ช่วงแรงๆสามสี่พันนะ ตอนนี้ก็นะครับประมาณสองพันนิดๆนะครับ ขึ้นอยู่ที่ความสวยและความติดชัดของความคม ชัดของหน้าตาอย่างนี้ก็ถือว่าหน้าตาติดชัดนะครับ โอนพันแปดไปทางพันเก้า นะครับโอนพันแปดไปทางพันเก้า นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับหลวงพ่อติ๊ด เหรียญหลวงพ่อติ๊ดนะครับจังหวัดระยองนะ เหรียญหลวงพ่อติ๊ดนะครับมีลงในหนังสือหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ นี่ ปีหนึ่งแปดนะครับ เขาเรียกว่าหลวงเหรียญหลวงพ่อติ๊ดนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ ดูง่าย สบายตา นะ อันนี้ชัดเจนมีลงในหนังสือนะครับมีลงในหนังสือหลวงปู่ทิมนะครับ นะรุ่นนี้นะ นะ นี่ โอนสี่ร้อยไปทางห้าร้อยนะครับ โอนสี่ร้อยไปทางห้าร้อยนะครับหลวงพ่อติ๊ดนะครับ รูปหล่อหลวงปู่หมุนปีสี่หกนะครับ นะ ต่อโค้ดชอตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ออกวัดซับลำไยปีสี่หกนะครับ นะ เป็นรุ่นท้ายๆของท่านนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทอง ทองทิพย์ทองระฆังนะครับ อันนี้ตอกเลข <coughs> หกสี่ อ่ะตอกเลขหกสี่นะครับ รูปหล่อหลวงปู่หมุนนะครับ ออกวัดซับลำไย ปีสี่หกนะครับ นี่ นะครับเอาไว้ขึ้นคอ แท้ทันนะครับเป็นยุคปลายๆของท่านแล้วนะครับ เล่นหากันพันกว่า นะแต่ตอนนี้ก็ลงมาหน่อยนึงนะครับ อ่ะ เบาๆ โอนหกร้อยไปทางเจ็ดร้อยนะครับโอนหกร้อยไปทางเจ็ดร้อยสภาพสวยเดิม นะครับยังมีดินเบ้าอยู่นี่ครับ ดินเบ้าขาวๆยังอยู่เลย นะครับ เสืออาคมนะเสืออาคมหลวงพ่อกวย นะครับปีหนึ่งเก้า นี่ นี่นะครับ เสืออาคม โอนห้าร้อยไปทางหกร้อยนี่นะครับ โอนห้าร้อยไปทางหกร้อยนะเสืออาคมหลวงพ่อกวยปีหนึ่งเก้านะครับ อันนี้เหรียญพระพุทธ ผูกพันธสีมาวัดหนองอีดุกนะครับ หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับปีหนึ่งห้า นะครับปีหนึ่งห้านะ มีลงในหนังสือหลวงพ่อหลวงพ่อกวยนะครับ รุ่นนี้มีลงในหนังสือการจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวย นะครับ รุ่นอื่นแพงเอารุ่นนี้ไว้ใช้แทนนะครับ นะสภาพก็ยังน่ารักอยู่ นี่ สภาพยังน่ารักอยู่ น้องอีจุก นี่นะครับ โอนสี่ร้อยไปทางห้าร้อยนะครับเล่นกันพันกว่าบาท โอนสี่ร้อยไปทางห้าร้อยนะเล่นกันพันกว่า มารายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ เหรียญที่กำลังมาแรงเกจิที่กำลังมาแรงนะไม่ใช่เหรียญ เกจิที่กำลังกำลังมาแรงนะครับปีสองห้าสองศูนย์ ด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรนะครับ หลวงปู่แหวนปลุกเสกนะครับผิวไฟแดงๆนี่นะครับ สวยงาม อ่ะ โอนสามร้อยไปทางสี่ร้อยครับโอนสามร้อยไปทางสี่ร้อย สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ นะ <coughs> สำหรับท่านใดมีพระที่ต้องการให้เหมาให้นะครับก็ แอดไลน์ส่งรูปมาดูได้นะครับมาประเมินราคามาคุยกันได้นะครับ เบอร์โทรเบอร์เดิมศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์นะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ